ป้าถักมาแล้วสิบห้าแถวนะคะ อันนี้ป้าถักแน่นกว่าอันตัวอย่างนะ มันก็เลยต้องถักเพิ่มอีกแถวหนึ่งเป็นสิบห้าแถว ตัวอย่างสิบสี่แถว เห็นไหมคะ ขนาดถักคนละครั้ง คนละที ตัวขนาดแถวยังไม่เท่ากันเลย เวลาจบนะคะ ก็จบลงไปในรูเหมือนเดิมใช่ไหม ดึงขึ้นมา คราวนี้จบแล้วนะคะ ก็จะทำ x สองรอบ x สองรอบลงไปในวงนี้เลยนะคะ สามครั้ง x ลงไปในวงสามครั้งแล้วก็ x ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ลงไปในร่องในเนี่ยตรงกลางของ V เนี่ยนะคะ ลงไปสามครั้ง แล้วก็ด้านบนลงครั้งหนึ่ง เนี่ยลงไปในช่อง สามครั้ง แล้วก็ลงด้านบนตรงนี้ครั้งหนึ่งนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ทำสองรอบนะคะ ทำ x สองรอบ พอตอนมาจบก็จะจบหลักนี้ จบหลักนี้ดึงรอหอแล้วก็ขึ้น x อีกรอบหนึ่งค่ะ ได้ครบสองรอบแล้วนะคะ ตอนจบก็จบที่เดิมนั่นแหละ ตรงนี้นะคะ หลักที่หนึ่ง หลักแรกเนี่ย เมื่อกี้นี้เราก็จบตรงนี้ ดึงรอหอขึ้นมาแล้วก็เมื่อกี้โซ่หนึ่งแล้วก็ลง F ไปอีกแถวหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้โซ่โซ่สามนะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนจาก x เป็น F นะ ลงเป็น F นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอีกสองแถวนะคะ ก็ขึ้น F ไปก่อนแถวหนึ่งค่ะ นี่ถัก F ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ พอได้ครบรอบแล้วก็ จบตรงนี้นะคะ โซ่หนึ่ง สอง สามเนี่ย จบโซ่ที่สี่เนี่ยนะคะ แทงลงไป แล้วก็เกี่ยวหน้าเริ่มต้นเกี่ยวหน้า เริ่มตรงโซ่สามนี้เป็นหลักแรกเลยนะคะ เกี่ยวหน้า แล้วก็เกี่ยวหลัง เกี่ยวหน้า แล้วก็เกี่ยวหลัง นี่นะคะ เกี่ยวหน้า แล้วก็ เกี่ยวหลัง เกี่ยวหน้า แล้วก็ เกี่ยวหลัง สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ป้าจะเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอีกสองแถวนะคะ แล้วก็จบด้วย ลาย X คอทอเนี่ยนะคะ อีกสองแถวปิดท้ายค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ พอตอนจบก็จบตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้คือเกี่ยวหน้าของเราใช่ไหมเนี่ย จบตรงลายเกี่ยวหลังนี่แหละ เนี่ยนะคะ ดึงรอหอขึ้นมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเองเห็นไหมคะ เดี๋ยวห่วงที่เรารอ ดูนะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูใหม่นะคะ เนี่ยตรงนี้คือเกี่ยวหน้าใช่ไหม เราลงตรงเนี้ย ตรงลายเกี่ยวหลังเนี่ยค่ะ หัวมัน ดึงขึ้นมาหัวของหลักนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วสังเกต หลักสังเกตห่วงที่อยู่ ในเข็มเนี่ยนะคะ พอดึงขึ้นมาปั๊บห่วงเนี่ยมันจะลงมาตรงกับหลักนี้พอดีนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วก็ขึ้นเกี่ยวหน้าเป็นหลักแรกเลยค่ะ ตามด้วยโซ่หนึ่งนะคะ หลักแรก ให้มันสูงขึ้นเท่ากัน แล้วก็เกี่ยวหลัง โซ่หนึ่งเฉพาะหลักแรกนะคะ หลักต่อไปก็ไม่ต้องมีโซ่หนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังพันหัวเข็มธรรมดาค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ ปล่อยออกทีละสองห่วง เนี่ยปล่อยออกทีละสองห่วงอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไปอีกหนึ่งรอบ แล้วพอเสร็จเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังปุ๊บก็มาจบตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็จบตรงนี้ ดึงรอหอแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ทำเป็น X อีกสองรอบค่ะ เรียบร้อยป้าถักมาครบแล้วนะคะ พอครบรอบปุ๊บเราก็จบตรงนี้เหมือนเดิมนี่เห็นไหมคะ เราจบตรงหลักที่สองนี้นะคะ แทงลงไปเหมือนกับเราข้ามมาหลักหนึ่งนั่นแหละ แทงลงไปแล้วดึงรอหอขึ้นมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเอง นี่เห็นไหมคะ ชิดกันแล้ว แล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงไปนี่แหละหลักแรกเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ X ไปอีกสองรอบค่ะ ก็เสร็จ ใครจะไม่อยากสองรอบก็รอบเดียวก็ได้นะคะ ก็แค่เก็บริม เก็บงานให้มันเรียบร้อยนะคะ ถัก X ไปอีกรอบนึงอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วแต่ เนี่ย ก็เดี๋ยวป้าจะถัก X ไปอีกสองรอบนะคะ พอถัก มาจนครบรอบแล้วก็มาจบตรงนี้ จบตรงนี้ดึงรอหอขึ้นไปแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ลงที่เดิมนี่แหละ แล้วก็ถักต่อไปอีกนะคะ ก็ป้าจะทำอีกสองรอบก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ จบ ดึงรอหอขึ้นมา โซ่หนึ่งแล้วก็ลงที่เดิม แล้วก็ถักไปอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ถ้าถ่ายเข้ากล้องนะมันต้องช้าๆไง ถ้าเร็วก็โดนบ่น แต่ว่าถ้าพอป้า ป้าขึ้นต้นให้ดูแค่นี้ แล้วป้าก็ไปนั่งถักจำปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บเดียวเสร็จนะคะ เดี๋ยวป้าถักอีกรอบนึงก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ถักให้ดูแล้วนะ เอาประมาณนี้นะคะ ก็ได้หนึ่งลายแล้ว เนี่ย เพราะว่าก็ได้ทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ตั้งแต่ด้านบนลงมาข้างล่างเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหัวเด็กก็ขึ้นต้นประมาณยี่สิบ ยี่สิบหลัก ถ้าหัวเด็กโตก็ยี่สิบสองหลัก ถ้าผู้ใหญ่ขึ้นต้นด้านบนก็ยี่สิบ ยี่สิบสี่หลักนะคะ แล้วก็ถักต่อมาตามลายเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ